ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 2567 นะครับขออนุญาตอวยพรท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับสิ้นเนียนไขว้เลอร์นะครับท่านผู้ชมขอให้มีความสุขในช่วงวันปีใหม่ช่วงวันตรุษจีนแบบนี้รวมถึงตลอดทั้งปีเลยทีเดียวเส้นทีเจี้ยนคังนะครับท่านผู้ชมขอให้สุขภาพแข็งแรงและสุดท้ายสำคัญมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมกงซีฝ่าใช้ขอให้ร่ำรวยเงินทองมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมและสัปดาห์นี้มีรถสวยๆเข้ามาท่านผู้ชมเลือกเนี่ยหลากหลายคันต้อนรับตรุษจีนแบบนี้เลยนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ EP ที่ 185 แล้วนะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด 10 คัน สวยๆ ทุกคันแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมกับรถตู้สไตล์เรโทรแบบไฟฟ้า 100% นะครับเป็นการผสมผสานลงตัวกันเลยทีเดียวจากค่ายสุดคลาสสิกระดับโลกเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Volkswagen ID Buzz นะครับคันนี้มาพร้อมสี two-tone นะครับเป็นสีขาวน้ำเงินภายในก็ตกแต่งด้วยโทนเบาะสี two-tone เช่นกันนะครับและนี่คือรถ Volkswagen นะครับเป็นรถตู้เรโทรนะครับและมีความล้ำสมัยของตัวรถนะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% แล้วนะครับไม่มีเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเติมน้ำมันเลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมขุมกำลังนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่204แรงม้านะครับให้แรงบิดอยู่ที่310นิวตันเมตรนะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยทำได้145กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับชาร์จไฟเต็ม1ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกล424กิโลนะครับตัวรถเองนะครับโดดเด่นด้วยสี two-tone นะครับจะเป็นสีขาวด้านบนนะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินด้านล่างนะครับและฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นรูปทรงตัว V นะครับพร้อมโลโก้ตัว VW ขนาดใหญ่ตามสไตล์ของ Volkswagen เลยทีเดียวได้ไฟหน้า LED นะครับพร้อมระบบ Matrix LED Combination นะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมโดดเด่นด้วยกันชนด้านหน้าเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับลายแห่งยุคอนาคตนะครับขนาด 21 นิ้วนะครับช่วงตัวรถเนี่ยเป็นรถตู้นะครับเป็นสไตล์กระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับประตูสไลด์ด้านข้างนะครับไฟท้าย LED ด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวจะมีเส้นสีแดงนะครับลากตั้งแต่ด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวาพร้อมชื่อรุ่น ID Buzz นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะสี two-tone นะครับตัดเย็บแบบพิเศษนะครับในส่วนของตำแหน่งที่นั่งคู่หน้าเนี่ยนะครับจะมีสกรีนชื่อรุ่น ID อยู่ตรงตัวหัวหมอนด้วยนะครับท่านผู้ชม ในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าปัดเรือนไมล์หรือว่าหน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชมกระทัดรัดเลยทีเดียวแต่หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับเลือกโหมดต่างๆของตัวรถเนี่ยได้อย่างครบครันเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกล้อง 360 องศาด้วยนะครับและที่นั่งแถวที่2นะครับนั่งได้เต็ม 3 คนเลยทีเดียวนะครับกว้างนั่งสบายนะครับสามารถพับโต๊ะวางของขึ้นมาได้นะครับวางแก้วน้ำได้นะครับคันนี้กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งน้อยมากๆนะครับสภาพต้องบอกเลยนะครับว่าป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับวิ่งมานะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 2,000 กับ 700 กิโลเท่านั้นฟังไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม 2,000 กับ 700 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty ถึงปี 2025 หรือ 50,000 กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่3,400,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับสัปดาห์นี้จัดรถตู้มาให้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นทรงใหญ่นะครับเป็นรุ่น VIP MPV นะครับสำหรับรถตู้สุดคลาสสิกที่ยอดนิยมมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่2 Volks Caravelle T69 2.0L นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำนะครับ Deep Black Pearl Effect นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเทาอ่อน Ivory นะครับและนี่คือรถ Volks Caravelle นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถตู้รุ่นนี้นะครับยอดนิยมมาอย่างยาวนานนะครับยอดนิยมมาก่อนตัว Alphard กับ Vellfire ซะด้วยซ้ำและวันนี้ก็ยังอยู่นะครับถือว่ามีความคลาสสิกมากๆเลยทีเดียว รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมตกแต่งสวยงามนะครับทั้งภายนอกภายในเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสุด luxury เลยทีเดียวคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะครับในส่วนของการตกแต่งภายนอกเนี่ยสวยงามตั้งแต่ตัวด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับกระจังหน้าแถบโครเมียมนะครับพร้อมสัญลักษณ์โฟล์กด้านหน้านะครับและกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับได้ไฟหน้า LED headlamp นะครับมองด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับจะเป็นรถทรงใหญ่ยาวเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับและแน่นอนครับคันนี้เป็นประตูสไลด์นะครับกว้างนั่งสบายนะครับไฟท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเทาอ่อนตัดเย็บแบบพิเศษนะครับในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับตัวนี้นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัย multifunction 3 ก้านพร้อมสัญลักษณ์โฟล์กอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับส่วนเกียร์เนี่ยจะอยู่คอนโซลกลางนะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับมีกล้อง 360 องศามาให้ ในส่วนของที่นั่งที่สบายที่สุดของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งแถวที่2นะครับกับแถวที่3นะครับพอนั่งปุ๊บเนี่ยนะครับนั่งสบายเลยทีเดียว ตัวเบาะที่นั่งเองนะครับก็จะเป็นสุดพรีเมียมเลยนะครับตัดเย็บลายพิเศษนะครับสามารถปรับเอนนอนได้นะครับปรับพักน่องพักเท้ากว้างนะครับนั่งสบายมากๆ และที่ความโดดเด่นของรถคันนี้นะครับก็คือตัว partition ที่กั้นนะครับกับคอนโซลตรงกลางนั่นเองนะครับตัว partition เนี่ยนะครับจะเป็นกระจกสีดำนะครับป้องกันเสียงได้ด้วยนะครับประชุมภายในรถได้เลยนะครับและในส่วนของคอนโซลกลางของตัวรถคันนี้นะครับสวยงามหรูหราเลยทีเดียวจะมีหน้าจอนะครับที่สามารถปรับยื่นขึ้นมาด้านบนได้นะครับมี รีโมทคอนโทรลนะครับที่เป็นตัวแท็บเล็ตนะครับปรับจากตำแหน่งผู้ขับขี่ได้เลยทีเดียว และที่นั่งแถวที่ 2 อย่างที่บอกครับสบายมากๆนะครับจะมีแถบไฟนะครับปรับระดับได้นะครับตัวเปิดไฟนะครับมีกระจกสองหน้านะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับเป็นที่นั่ง 3 ที่นั่งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สุด luxury นะครับแล้วก็มีความคลาสสิกลงตัวมากแถมคันนี้นะครับท่านผู้ชมรถเนี่ยวิ่งน้อยแบบนี้เนี่ยนะครับหายากเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมรถตู้จะหาวิ่งน้อยแบบนี้ยากเลยทีเดียว วิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กับ 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับตัว warranty ของตัวรถนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับถึงเดือน 5 ปี 2567 นะครับในส่วนของค่าบำรุงรักษาเนี่ยถึงปี 2567 หรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่3,600,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขอต้อนรับรุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาที่ BENZ NK คันนี้คันแรกเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสุดหรูสุดพรีเมียมแห่งยุคอนาคตนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz EQS 500 4MATIC AMG Premium นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Graphite Grey Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถไฟฟ้า 100% นะครับในสไตล์พรีเมียมสุดหรูตระกูลซีดานทรงสปอร์ตคูเป้ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือรถโปรโมทของ Mercedes-Benz กับรถไฟฟ้า 100% เลยทีเดียว คันนี้นะครับมาพร้อมขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 449 แรงม้านะครับแรงบิดมหาศาลสูงสุดอยู่ที่ 828 นิวตันเมตรนะครับคันนี้เสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลเลยนะครับประมาณ 700 กิโลเลยทีเดียวมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับอัตราการเร่งนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียงแค่ 4.8 วินาทีเท่านั้นความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งความสวยงามทั้งสมรรถนะเครื่องยนต์ทั้งความแรงเนี่ยคันนี้ลงตัวมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามล้ำสมัยมากๆคันนี้เป็นตัวชุดแต่ง AMG Premium รอบคันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าด้านหลังนะครับรวมถึงสเกิร์ตนะครับและสังเกตเห็นว่าในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยสวยงามพรีเมียมมากๆเลยนะครับจะมีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เล็กๆอยู่ทางด้านในนะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นแก้วอยู่ทางด้านหน้าล้ำสมัยมากๆเลยนะครับได้ไฟหน้าดีไซน์สวยๆนะครับพร้อมระบบ digital light นะครับพร้อมระบบเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับแล้วก็เปิดไฟสูงแบบออโต้เลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ลายซี่ขนาด 21 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยนะครับจะเป็นรถซีดานคูเป้นะครับคล้ายๆตัว CLS นะครับแต่ว่าตัวหลังคาเนี่ยจะมีทรงใหญ่มากกว่านะครับคันนี้มาพร้อมไฟท้ายแบบเรืองแสงนะครับเป็นไฟท้าย LED เลยทีเดียว มือจับเปิดก็เป็นรุ่นใหม่นะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับมีฝาท้ายไฟฟ้ามี Hand Free Access นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในนะครับสุด luxury สุดหรูนะครับสุดล้ำยุคล้ำสมัยเลยทีเดียวนะครับการตกแต่งเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับรูปทรงใหม่นะครับตัว trim เองก็จะเป็นตัว AMG Line นะครับสวยงามมากๆนะครับตัวที่นั่งเองนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory นะครับมีตัวเบาะอุ่นมีเบาะนวดให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมและคันนี้ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 64 สี แผงหน้าจอคอนโซลหน้าเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดเรือนไมล์ลากยาวไปจนถึงหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นตัวดิจิตอลทั้งหมดนะครับหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ MBUX นะครับพร้อมระบบทัชสกรีนการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มีกล้อง 360 องศามาให้ และที่นั่งด้านหลังต้องบอกเลยนะครับว่าสบายเช่นกันนะครับเพราะว่ามาพร้อม Rear Seat Entertainment นะครับหน้าจอแยกซ้ายขวา 2 ฝั่ง อุณหภูมิแอร์ก็ปรับได้ 4 โซนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถแห่งยุคอนาคตนะครับมีความสวยงามหรูหราลงตัวนะครับเหมาะแล้วนะครับที่เป็นตัวโปรโมทรถไฟฟ้า 100% ของ Mercedes-Benz นะครับสำหรับ EQS 500 คันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 9,100 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2026 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 5,400,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับมากันที่โหมดรถ SUV กันบ้างนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวรุ่นขนาดเริ่มต้นนะครับแต่ว่าได้เป็นตัวท็อปนะครับออปชันเนี่ยไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz GLA 250 AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Cirrus White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือรถ GLA นะครับรถขายดีตลอดกาลเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะมีตัวรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับรุ่น GLA 250 Facelift รุ่นนี้ก็ยังขายดีรถหายากเลยทีเดียวคันนี้เป็นเพียง 1 คันที่ Benz NK เท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหารถราคา 1 ล้านต้นๆคันนี้ต้องรีบเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคัน Minor Change Facelift นะครับเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่สวยเลยทีเดียวได้ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็ก AMG สีดำนะครับขนาด 19 นิ้วสวยสีตัดกับตัวรถเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับรูปทรงก็จะกระทัดรัดขับขี่คล่องแคล่วเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายสุดสวยช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้พอสมควรเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนัง Artico นะครับสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงและตรงกลางของตัวเบาะรุ่นตัวท็อปแบบนี้นะครับจะเป็นหนัง Alcantara สวยงามหรูหรามากๆเลยนะครับมาพร้อมกันปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ MB20 นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับในส่วนของความปลอดภัยมีตัวระบบ Brake Assist มาให้นะครับและคันนี้ยังสามารถนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวในงบประมาณเพียงแค่1ล้านต้นๆคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆและอย่างที่บอกครับออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นครับเพิ่มขนาด upsize นะครับ อวดทรวดทรงความสปอร์ตคูเป้ในสไตล์รถอเนกประสงค์กันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz GLC 250 Coupe AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าขยับไซส์มาจากตัว GLA นะครับ เป็นรถ mid-size ขนาดกลางนะครับ ทรงสปอร์ตได้ท้ายตัดคูเป้นะครับ รูปร่างสวยงามเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ 211 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับตัวรถเองเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นทรงคูเป้นะครับองศาลาดเอียงจากตัวหลังคาไปจนถึงฝาท้ายเนี่ยจะเป็นองศาต่ำสวยงามและก็เท่มากๆเลยนะครับมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย LED สุดสวยช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศาพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมีโหมดต่างๆ ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation Radio Media การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับปรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆของตัวรถนะครับคันนี้ไฟ ambient light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 3 สีนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายและคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัว GLC Coupe ที่ราคาดีที่สุดของ Benz NK เลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 73,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับจัดให้อีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดทนทานนะครับแถมชุดแต่งเนี่ยหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 นะครับ Mercedes-Benz GLC 250D Coupe AMG นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับรูปทรงรถนะครับกับสีรถภายนอกภายในเนี่ยเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time ด้วยนะครับ เป็นตัว Top Option เช่นกันนะครับ Body Part AMG รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมมาสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลาย GT นะครับ สีดำล้วน High Gloss สวยงามมากๆนะครับ และตัวรถเองนะครับ ก็มีความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เพิ่มสีดำเข้าไปเนี่ยดุดำเท่เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้วนะครับ เป็นตัว Sunroof นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านท้ายก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ มี Ducktail Spoiler สีดำสุดสวยเลยทีเดียวชื่อรุ่น GLC 250 นะครับ พร้อม Diffuser ปลายท่อคู่นะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ ออปชันแทบจะไม่ต่างกับตัวเบนซินคันเมื่อกี้เลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา Heads Up Display นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบ MB20 นะครับ เลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation Media นะครับ Radio นะครับ ปรับโหมดต่างๆของตัวรถนะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือก Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย คันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียว และเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้รถมีน้อยนะครับ คันนี้ราคาดีๆนะครับ และรถหายากด้วยนะครับสำหรับ GLC Coupe คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กับ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่2,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เน้นสมรรถนะนะครับ เน้นการใช้งานนะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถปีใหม่แถมวิ่งน้อยด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz GLC 220 Off-Road Facelift นะครับ มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถ SUV Mid Size นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว Sport Coupe แบบ 2 คันที่แล้วนะครับ แต่ว่าได้เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ OM 654 2000 cc 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นใช้ชื่อรุ่นว่า Off Road นะครับ ชุดแต่งรอบคันเนี่ยตกแต่งตามชื่อรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ในสไตล์ Off Road นะครับ สวยงามมาก ๆ ได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กลาย Double Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยหลังคาจะสูงกว่าตัวคูเป้นะครับ กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ไฟท้าย LED รุ่นใหม่นะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ trim ชุดแต่งนะครับจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลสุดคลาสสิกเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction 3 ก้านนะครับ และหน้าจอแดชบอร์ดนะครับ หรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นตัวดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ MBUX หน้าจอทัชสกรีนการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียว Apple CarPlay Android Auto นะครับ ได้เมนูภาษาไทยด้วย มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้นะครับ สภาพสวยงามกว้างนั่งสบาย ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งด้านหน้าและก็ที่นั่งด้านหลัง คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้รถในตลาดเนี่ยหายากมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นครับ C-Class W205 Minor Change คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆเลยทีเดียวนะครับ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับ แถมคันนี้ราคาดีมากๆด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 นะครับ Mercedes-Benz C220D Avantgarde Facelift นะครับ มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ C-Class นะครับ รถเก๋ง 4 ประตูนะครับ เป็น W205 ตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆ ต้องบอกเลยนะครับว่า C-Class เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถ C-Class ที่ดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับ กับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่งเอวังกาดสุดสปอร์ตรอบคัน ได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับ กระจังหน้าสุดสวย ล้อแม็กนะครับ ลาย Double Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็กว้างนั่งสบายนะครับ สภาพภายนอกเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว ไฟท้าย LED สุดสวยนะครับ คันนี้นะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับซูมวิดีโอดูนะครับ คันนี้สภาพสวยงามจริงๆ เพราะว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมระบบ 20 นะครับ เป็นหน้าจอขยายจากตัวรุ่นก่อน Facelift นะครับ เรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว มีโหมดการขับขี่มาให้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport และก็โหมด Individual นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย ที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ มาพร้อม Sun Protection Package นะครับ และยังสามารถพับเบาะด้านหลังนะครับ เพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยให้กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มๆเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับ เป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่1,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีก 1 คันในรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับนอกจากความสวยงามของตัวรถแล้วรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz C220d Avantgarde Facelift นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ C-Class รุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชม W205 ตัว Minor Change Facelift เครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล OM 654 2000 cc กับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่งเอวังกาศสุดสปอร์ตรอบคัน ได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ตัวรถเนี่ยนะครับจะเป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ไฟท้าย LED รุ่นใหม่นะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ มีการปรับเบาะไฟฟ้า มีกล้องถอยหลังมาให้ พวงมาลัย 3 ก้าน multifunction นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ โดยเฉพาะหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวรุ่นก่อน facelift นะครับ เลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยได้ครบครันเลยทีเดียวนะครับ การเชื่อมต่อนะครับจะมีทั้งตัวบลูทูธนะครับ จะมีทั้งตัว USB นะครับ Apple CarPlay Android Auto ครบเลยทีเดียว คันนี้มีระบบ Parking Pilot Assist ด้วยนะครับ เป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามไม่ต่างจากคันเมื่อกี้เลยนะครับ ชอบคันไหนสีไหนจองคันนั้นได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่1,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ กับรถราคาไม่ถึงล้านนะครับ ได้เป็นเจ้าของกับรถ Mercedes-Benz C-Class หล่อๆ คันนี้ไปเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ C-Class นะครับ รุ่นตัวก่อน Minor Change Facelift ก่อนจะไปเป็น 2 คันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับตัวระบบไฟฟ้านะครับสามารถเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ 30 กิโลนะครับแล้วก็มีระบบไฮบริดวิ่งความเร็วต่ำโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์อีกด้วยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้านะครับเพราะฉะนั้นความแรงนะครับความเร็วนะครับและการประหยัดพลังงานผสมผสานลงตัวกันที่รุ่นนี้เลยทีเดียว เป็นตัวเริ่มต้นเอวังกาดนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันไฟหน้า LED High Performance นะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยขนาดเท่ากับ C20D 2 คันเมื่อกี้เลยนะครับเป็นรถเก๋ง 4 ประตูกว้างนั่งสบายนะครับไฟท้ายสวยๆนะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับเก็บสัมภาระได้กว้างเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยนะครับมีโหมดเรดิโอ มีเดียเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB ครบครันเลยทีเดียว มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายนะครับ และยังสามารถเลือกโหมดขุมกำลังได้ด้วยนะครับ มี 4 โหมดมาให้เลือกนะครับ เป็นโหมดไฮบริดนะครับ มี e-save e-mode นะครับ และก็ตัวชาร์จนะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย มี Sun Protection Package มาให้นะครับ ออปชันนะครับ ความสะดวกสบาย ความประหยัดทั้งหมดนี้นะครับ มอบให้กับท่านผู้ชมเลยทีเดียวสำหรับ C350e คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับ 990,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับ แต่ถ้าทั้ง 10 คันนี้ยังไม่โดนใจนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับ มีรถสวยๆ ให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยมากมายเลยนะครับ มาที่ BENZ NK นะครับได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 185 นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่า EP ที่ 186 จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ